10 หนุ่มชาวต่างชาติที่ชอบแต่งงานกับสาวไทย วันนี้โค้ชแท็กจะพาสาวๆไปเรียนรู้นิสัยใจคอของ 10 หนุ่มจาก 10 ประเทศ ไปดูกันเลยว่ามีประเทศอะไรบ้าง ประเทศแรกค่ะ สวีเดนค่ะ ใจเย็นพูดน้อยรักสันโดษเจ้าระเบียบ ประเทศที่2ค่ะ หนุ่มอเมริการักอิสระและเพย์บอยสุดๆค่ะ 3 ประเทศฝรั่งเศส โรแมนติกเอาใจเก่งแต่อีโก้สูง ประเทศที่ 4 เยอรมนีค่ะ มีระเบียบ เข้มงวดนักวางแผนจริงจัง และก็ไม่ชอบการหย่าร้างนะคะ เนื่องจากว่ากฎหมายบ้านนี้เขาแรงมาก ประเทศที่ 5 ค่ะ ฮอลแลนด์ค่ะ สนใจทำธุรกิจและทำธุรกิจเก่งอย่างนี้เลย แต่ขี้เหนียวนะสิ ประเทศที่ 6 ค่ะ อังกฤษค่ะ จริงจังประหยัด เพราะว่าของชีพเขาสูงค่าครองชีพเขาสูง แต่ฟอร์มจัดสุดๆนะคะ ประเทศที่ 7 ค่ะ ออสเตรเลียหน้าตาดีค่ะ ขี้เล่นชอบผจญภัย แต่ไม่ค่อยแคร์ใครสักเท่าไหร่นะสิ ประเทศที่ 8 ค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ จอมวางแผนนี่คืออันดับหนึ่ง ประเทศที่ 9 ค่ะ หนุ่มเดนมาร์กค่ะ รักสงบเรียบง่าย ชอบปาร์ตี้ และประเทศสุดท้ายประเทศที่ 10 หนุ่มนอร์เวย์ค่ะ สนุกสนานเหลือเกินสาวๆชอบประเทศไหนก็ลองไปดูกันอีกทีนะคะ ส่วนใครที่อยากได้คู่มือในการหาคู่ฝรั่งเกรดพรีเมียม ทักเข้ามาปรึกษากับโค้ชแท็กได้เรามีอีบุ๊กคู่มือค้นหาฝรั่งเกรดพรีเมียมให้กับคุณ โค้ชแท็กจิตวิทยาหาสามีฝรั่งเกรดพรีเมียม เราสวยและช่วยคุณได้ค่ะ